ยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะทางด้านของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเนี่ยนะคะก็มีการระบุว่าทางการสหรัฐเนี่ยสามารถที่จะไปจับกุมสองสามีภรรยาในข้อหาฟอกบิตคอยน์ซึ่งถูกโจรกรรมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ของสหรัฐเองเนี่ยเขาสามารถนะคะยึดบิตคอยน์เนี่ยกลับมาได้ เก้าหมื่นสี่พัน บิตคอยน์ซึ่งถ้าเกิดเป็นมูลค่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะสูงถึง สามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบหก ล้านบาทนี่เป็นการยึดทรัพย์ทางการเงินครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาซึ่งสองสามีภรรยาที่ถูกจับกุมนี้นะคะก็คือนายอิลยาลิชเทนสไตน์แล้วก็นางฮีเทอร์มอร์แกนซึ่งถูกจับกุมที่นิวยอร์กแล้วก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาพยายามฟอกบิตคอยน์จำนวนถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บิตคอยน์เขาแฮ็กออกมาจาก Bitfinex นะคะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการรับแลกบิตคอยน์เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ซึ่งณตอนนั้นเองนะมูลค่าของบิตคอยน์ที่ถูกขโมยไปเนี่ยมันอยู่เพียงแค่ หกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ สองพัน ล้านบาทเท่านั้น ทางด้านของรัฐมนตรีช่วยกระทรวงยุติธรรมสหรัฐค่ะนางลิซาโมนาโกนะคะก็บอกว่าการจับกุมแล้วก็การยึดทรัพย์เป็นการยึดทรัพย์สินทางการเงินเนี่ยนี่เป็นครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมามันเป็นการบ่งบอกและชี้เห็นว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยไม่ใช่สินทรัพย์ที่อาชญากรจะใช้ในการหลบซ่อนตัวจากทางการได้คือไม่ว่าคุณจะแฮ็กหรือว่าคุณจะโจรกรรมอย่างไรทางการก็สามารถที่จะไปตามตัวจนเจอแถลงการของอัยการค่ะบอกว่าบิตคอยน์ที่ถูกโจรกรรมมาทั้งหมดเนี่ยนะคะมีจำนวนหนึ่งประมาณ สองหมื่นห้าพัน บิตคอยน์เนี่ยถูกโอนออกไปในช่วงเวลา ห้า ปี แล้วบางส่วนเนี่ยก็ถูกฝากเข้าไปยังบัญชีของสองสามีภรรยาคู่นี้แล้วเขามีได้การมีการเปิดบัญชีที่เป็นลักษณะปลอมตัวตนด้วยนะคะแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็นำทุนเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นทองคำรวมไปถึงสินทรัพย์ เอ็น เอฟ ที อีกจำนวนหนึ่งส่วนที่ยึดกลับมาได้เนี่ยคือ เก้าหมื่นสี่พัน บิตคอยน์ตรงนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาออกหมายค้นในการตรวจสอบบัญชีออนไลน์ของทั้งคู่แล้วก็กู้รหัสผ่านนะคะทำให้เข้าถึงกระเป๋าเงินดิจิทัลแล้วก็ยึดบิตคอยน์นี้กลับมาได้ ทางด้านของ Bitfinex ค่ะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาตั้งรางวัลเนี่ยนะคะเป็นเงินหลายล้านดอลลาร์สหรัฐกับผู้ที่สามารถให้เบาะแสของบิตคอยน์ที่ถูกแฮ็กไปได้ล่าสุดนี้ค่ะทางการสหรัฐได้มีการติดต่อเหยื่อที่ถูกแฮ็กนะคะเพื่อส่งคืนบิตคอยน์ที่ถูกโจรกรรมไปขณะที่สองสามีภรรยาคู่นี้เตรียมตัวถูกนำตัวขึ้นศาลรัฐบาลกลางแล้วเขาบอกว่าโทษเนี่ยอาจจะสูงสุดถึง ยี่สิบ ปีเลยค่ะ
ครับพูดกันถึงเรื่องของบิตคอยน์พูดถึงเรื่องเงินคริปโตพูดถึงเรื่องของสกุลเงินดิจิตอล
ค่ะ
ล่าสุดมีรายงานข่าวนะครับคุณผู้ชมครับจากบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลด้านบล็อกเชนเนี่ยนะฮะเขามีการออกมาเผยแพร่ข้อมูลว่า กรณีเกิดความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยทำให้บรรดาแฮกเกอร์ที่สนับสนุนยูเครนได้รับบริจาคเงินคริปโตเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจนะฮะได้รับแล้วเอาไปไหนเขาบอกว่าองค์กรหน่วยงานพวกแฮกเกอร์เหล่านี้ก็เอาเงินที่ได้เนี่ยที่เป็นเงินคริปโตเนี่ยไปจัดซื้อจัดหาเรื่องของอาวุธแล้วก็ยุทธภัณฑ์ต่างๆเนี่ยให้กับกองทัพของยูเครน
ค่ะ
นะตามรายงานข่าวเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ามีการติดตามเรื่องของความเคลื่อนไหวสกุลเงินดิจิตอลบนบล็อกเชนเนี่ยพบว่ากลุ่ม Comeback Alive ซึ่งมีฐานอยู่ในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนได้เริ่มระดมทุนคริปโตเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แต่ช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยได้รับบริจาคเงินคริปโตไปแล้วมูลค่ากว่า สองแสน เหรียญสหรัฐนี่กลุ่มแรกนะคุณผู้ชมครับแล้วก็บอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยเมื่อได้เงินแล้วเนี่ยก็จะไปจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์และเวชภัณฑ์ให้แก่กองทัพยูเครนประเภทโดรนกล้องติดปืน ปืนไรเฟิลนะสำหรับซุ่มยิงแล้วก็ระบบเฝ้าระวัง นอกจากนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็ยังมีกลุ่มยู Ukrainian Cyber Alliance Alliance นะฮะซึ่งสามารถระดมทุนได้เกือบ หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐในปีที่ผ่านมาด้วย
ค่ะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งครับชื่อว่า Myrotvorets Center นะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็บอกว่าระดมทุนได้อย่างน้อยเนี่ยนะฮะ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน เหรียญสหรัฐนะฮะ อีกกลุ่มหนึ่งนั้นก็คือ Belarusian นะ Cyber Partisan ซึ่งได้รับการสนับสนุนเนี่ยนะครับเงินเป็นเงินบิตคอยน์อีก แปดหมื่นสี่พัน เหรียญสหรัฐในช่วง หก เดือนที่ผ่านมานะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสงครามยุคใหม่นั้นยูเครนก็ใช้วิธีการระดมทุนสู้กับรัสเซียด้วยคริปโตนี่แหละนะฮะ
อืม ค่ะ
นี่เป็นเป็นโลกดิจิตอลจริงๆนะฮะ